จ้าป
จ้า
ู
ครับ
อืม
วันนี้ก็มาตามความฝันปูนะครับ
อืม ตามความฝันเนาะ
ครับ
จ้ะ
อืมเมื่อประมาณ สองคืนผ่านมาเนาะ
สองคืนที่ผ่านมานะปู
อืม อ่าสองคืนที่ผ่านมา อันนี้ก็ถือว่านิมิตแปลก ก็ได้นิมนต์ปู่ไป ไม่รู้ไปสถานที่ตรงไหนเนาะอืมเอาเป็นว่าคร่าวๆเอาก็แล้วกันสถานที่เป็นสถานที่โบราณนั่นแหละ
ครับปู
อืมก็จะมีผู้คน เยอะอยู่ แต่ก็จะมีแม่ครู แก่ เป็นผู้หญิงนะอืมแก่แล้วแหละอายุเยอะแล้วอืม ก็บอกว่าเออปู่ ได้ทำยังไงบ้าง ปู่ก็ได้บอกไปเออมีบายสีคู่หนึ่ง บายสีนี้เป็นบายสีพญานาคนะคู่หนึ่ง อืมแล้วก็จัดเตรียมโต๊ะตั้งเหมือน ตั้งแบบนี้ เก็บมันก็ยังมี ก็ไม่ยาวนะนิมิต อืมมันก็จะมีจาน ใส่ข้าวเปลือกอยู่สองจานเนอะ อืม แล้วก็บอกว่าอ้าวปู ผู้หญิงคนแก่นั้นก็บอกว่าเอาปู ยื่นจานข้าวเปลือกมาให้ ไอ้ฉันหน่อย ว่าผู้หญิงเนี้ย ใครว่าแม่นมนะแต่งชุดเก่าชุดสมัยโบราณน่ะนะ
อืม
อืมเหมือนแม่นม เหมือนคนที่อยู่ในวังนั่นแหละ ก็เลยยื่น ให้ มีสองจานนะใส่ข้าวเปลือกเปลือกข้าวเปลือกสวยมาก ก็ไม่รู้อะไรนะปู่ก็ไม่ไม่คิดว่ามันเป็นอะไรนะ
สองจานใส่ข้าวเปลือก
แล้วก็ตื่นอ่าแล้วก็ตื่นขึ้นมา
สองจาน
ครับ
แค่นี้
สอง
ใบ
อืม
อืม
ใบสีใบสีคู่หนึ่ง
บายสีคู่หนึ่ง
สี่ใบสีคู่หนึ่ง
เป็นบายสีนาคนะ
ใบสีหน้า
บายสีนาค
อืม เป็นบายสีพญานาค อืม
ใบสี
ผู้คนเขาก็เตรียมที่จะบวงสรวงกัน
โอ้ ที่ลุงฝันนิมิตใช่ไหมคะ
นิมิต
นิมิตอืม
นิมิตนะ
อืม
มันเหมือนว่าอยู่ในปราสาท ที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ
จ้ะ
อืม ก็ปู่ตื่นมาปู่ก็ไม่ได้เล่าอะไร ก็คิดอยู่ไอ้นิมิตแบบนี้ จะให้ปู่ไปประกอบพิธีอะไรเนาะมันเหมือนคล้ายๆว่าเป็นเมืองบางบทนั่นแหละ
อืม
ผู้คนเยอะแยะมากมายแต่ไม่รู้จักใครสักคน
อืม
อืมมันเป็นอย่างนี้
โอ้ยขนลุก
ก็ก็มีแค่นี้นะไม่ไม่มีอะไรยาวเลย
อืม
ก็มาแปลกอยู่ตรงที่ว่า ให้หยิบข้าวเปลือกมาสองจานนี่แหละ
ครับ
สองจาน
อืมไม่ใช่ข้าวสุกหรือข้าวหุงข้าวสวยอะไรไม่ใช่ มันเป็นข้าวเปลือกล้วนๆเลย
ครับ
สองจานนะ
สองจาน
อืม
สองจานสอง
อืมอืม
สองจานจาน
ก็เป็นแนวทางดูซิว่าแต่ปู่ปู่ไม่ได้ คิดว่าถึงเรื่องเลขเรื่องอะไรนะแต่ปู่คิดว่า เคยฝันแบบนี้เหมือนว่าไม่นานก็จะมีลูกศิษย์เนี่ยนิมนต์ไป ปรับภพปรับภูมิอะไรประมาณนี้
ถ้าถ้า
อืม
นะแต่
ถ้านิมนต์ไปปรับภพปรับภูมิได้ไหมครับ
อืมใช่ได้
ครับ
อืมไปเปิดทางให้กับ ภพภูมิ
ครับ
ดวงวิญญาณที่เขา ติดอยู่ตรงนั้น
ครับ
นานแล้วอะไรประมาณนี้เขาก็อยากจะให้เรา
ครับ
ให้ปู่เนี่ย ไปเปิดเปิด ภพเปิดภูมิหรือปรับภพปรับภูมิให้
ครับ
อืม ก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่แล้วไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ย
ครับ
อืมก็มานิมนต์กับปู่ก็ไปปรับภพปรับภูมิให้ อืมทุกครั้งนิมิตในเรื่องแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
นะเหมือนคนเขา แจ้งมาก่อนในเรื่องของ นิมิตอะไรประมาณนี้ไม่นานเดี๋ยวก็มีคนมานิมนต์ไปอย่างนี้นะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ในส่วนของเรื่องเลขเนี่ยปู่ถ้าจะตีได้ไหมนะในเรื่องเลขถ้าฝันไป
อืม วิจารณญาณดูเนาะ
ครับมันงวดก่อนเนี่ย
อ่าพิจารณาดู
ปู่ก็ฝันแบบนี้แต่ว่าเลขจะเข้าสามตัวเลย
อืม ก็ข้าวเปลือกสองจาน <laughs> ก็ลองลองลองตีดูเด้อลอง
กระดาษ จ้ะ
ครับเลือกสอง
บายบายสี
ลองมันเป็น
จาน
คู่หนึ่ง
แนวทางให้เรา
บายสีคู่หนึ่งข้าวเปลือกสองจาน
อืม อ่าอาจจะมี ผู้หญิงคนแก่
ผู้หญิงคนแก่
อ่าแต่งชุดเหมือนแม่นมสมัยโบราณ
ครับ
อืม
อืมเป็นคนที่จะเป็นเจ้าพิธีตรงนั้น
อืม
ครับ
อืมแต่ปู่ก็ไปเป็นแค่เป็นประธาน
อืม
ครับ
อืมไปตรงนั้น ผู้หญิงแก่ ก็ลองลองพิจารณาดู
ครับ
คนแก่แล้วอะแต่ถ้าเราไปตีเป็น เรื่องของโชคลาภอะไรก็ คำว่าแก่เนาะ
ครับ
ปู่
เก่า
ปู่ลองลอง
เก่า
ตีให้หน่อยนะปู่
แก่เก่า
อืม
ให้ให้ปู่
แก่เก่า
ให้ปู่ตีให้ดีกว่า
อืม
<laughs> เผื่อ
ถ้าเก่า คนแก่
ครับ
เลขเก่า
อ๋อ
เลขครับ
อืม
คนแก่ก็จะเป็นเลขเก่า
อืม
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงด้วย ก็ลองดูว่า เลขเก่าเนี่ยมันมี เลขอะไรบ้าง แล้วบวกกับบายสี
อืม
แล้วก็ข้าวเปลือกสองจานจานนี่ไอจาน
ส่งให้ปู่ อืม สอง จานก็เจ็ด
ไม่ใช่จาน เล็กๆนะ
จานใหญ่ๆป่ะจ้ะ
อ่าจานเกี่ยวแต่จานแปลกนะ
จานเปล็ด
อืม
อ่าอืมนั่นแหละ
ทม
ข้าวเปลือกก็แปลกนะ
บายสีนี่เป็นบายสีพญานาคใช่ไหมครับ
อืมบายสีพญานาคสวย
ครับ
อืม
ใบสี่ก็น่าจะเป็นเลขสี่เนาะ
อืมก็ลองลองลองตีความหมายดู
สองก็น่าจะเป็นสอง
อืม
จานก็น่าจะเป็นเจ็ด
อืม
อ่ะ ให้ปูช่วยตีให้หน่อยเพื่อ ให้ปูเขียนเลข
อืม แน่นอนอ่ะเลขเจ็ด
เจ็ดอ่ะปูว่าเลขเจ็ดอ่ะ
อืมแล้วก็เลขสองเนี่ย
ใช่
ปูว่า
อืม
ผมก็จะตีเลขเจ็ด
เลขเจ็ด เลข
อืมอ่าเนี่ยชัดเจนนะ
เจ็ด
ปู่ก็ เนาะไม่รู้จะให้ปู่บอกยังไงถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วนะ
ครับ
ปู่ก็หาแนวทางให้เนาะ
ครับเจ็ดกัน
จ้ะ
จานมันก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
จานก็เจ็ดเนาะปู
อืม อืม
ใบซีก็สี่เนาะ
อืมแล้วก็สองล่ะ
สอง
ครับ
แล้วเลขเลขเก่าแล้ว
เลข
มัน คนแก่
ห้า
คนแก่มันก็ต้องเป็น
เดามั่ว
มาทางเก่าเลขเก่าจะมาอีก เลขอะไรบ้างเลขเก่า
กลัวกูจะเป็นเก้าเจ็ดสอง
นี่แหละ
ที่
เป็นอย่างนี้
เขียนไว้เก้าเจ็ดสองนะ
อืม
เลขเก่า
อืม
เลขเก่าเก่าเก้า
ทีนี้นี่ ไม่ใช่เขาวางสูงนะ
กลางต่ำๆ
ข้าวเปลือกสองจานนี้จะวางต่ำ
ครับ
อืม
อ๋อ
อืมปู่บอกให้แค่นี้นะ แล้วก็ยกขึ้นมายังไม่ได้ตั้ง
ครับ
ปู่ก็ ตื่น
อืม
อืมปู่
ยังไม่ได้ตั้งใส่โต๊ะแบบนี้นะอืม
ปู่ก็ตื่น
ยกขึ้นมา อืม
เลขอะไรอีก
ยื่นให้กับแม่ครูเขาแม่องค์เขานั่นแหละ คนแก่นั่นแหละยื่นให้เขา ทั้งสองจานนะอันเนี้ยข้าว เปลือกสองจานเนี้ยเอาไปบวงสรวงด้วยแม่ครูอืมบอกเขาอย่างเงี้ย ก็ตกใจไม่ใช่ที่ไหนเนาะยานคืนนี้อะไรเงี้ยก็คิดไป ก็แผ่เมตตาไปด้วย แต่จะคิดว่าเป็นเลขเป็นหวยเป็นเบอร์อะไรไหมเนาะ แต่ชัดเจนอยู่แล้วแหละข้าวเปลือก สองจานแล้วก็ คนแก่บายสี สอง สองน่าจะมีอะไรประมาณนี้เจ็ด
เขียนเจ็ด
อืม
เขียนเจ็ด
อืม
แก่แล้ว
สี่สองเจ็ดสี่ด้วยมีเลขสี่
อืม
ใบสี่เลขสี่ต้องมา
อย่าง อ่าอย่างผู้หญิงเนี่ยเป็น คนแก่เนี่ย ก็น่าจะเลขเก่าๆอาจจะเคลื่อนมาด้วยอะไรประมาณนี้ อาจจะลงมาอาจจะออกมาด้วยอย่างเงี้ยงวดนี้
เก้า
ล่างนะ
อืม
อืม บนนี้ก็สี่เจ็ดสองไป
อืมบนก็สี่เจ็ด
แล้วก็สองเจ็ดสี่ไป ก็หมุนเอาเองนะ
อืม
อืม
นี่เลข
ก็ประมาณนี้แหละ อืม
ก็ตีความฝันนะเป็นแนวทาง เอฟ ซี ก็ช่วยกันตีด้วยนะ
อืม อ่าช่วยกันตีดู
นะช่วยกัน พบปู่ก็
อะไร
เพราะว่าแม่นเหลือเกินนะปู่
สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสี่
ฝันประมาณตีสอง
ตี
ก็อะไรอีก
เศษเศษ
สอง
พันตีสองมาปู่
อืมตีสองเศษเศษ
อ๋อ ตีสองเสร็จเสร็จไม่รู้ตีสองเวลาเท่าไหร่
อืม ก็น่าจะประมาณ สิบห้าวิหรือสิบหกวินี่แหละ
อืม
ดูที่ตัวนาฬิกาโทรศัพท์นะ
อืม จ้ะ
อืม ก็ดูถ้าว่า ลูกหลานมีบุญวาสนาก็ อาจจะเป็นแนวทางให้ลูกหลานได้ มีทาง ได้หยิบได้จับโชคอันนี้ไป
ครับ
มันโลกห้องเลย
ค่ะตัวเลขนะคะของ
อืม
Mà thì na ta nhắm cắt đấy.
อาจารย์นะคะ
อืม ใจมันไม่ใช่
อาจารย์นะคะก็นิมิตฝัน
มันก็ที่รูปที่เรียงนู้นเลย ก็ลูกผู้จิตวิญญาณกุมารก็จะ
ได้อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็ ให้ท่านผู้ชมนะคะช่วยตีช่วยแปลด้วยนะคะ
อืม แต่
<laughs>
ค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะอาจารย์ก็ฝันนิมิตเห็นหลวงปู่สวงนะคะ
ก็มอยโชคที่มันโนฟอง มันมีเซนส์
ประมาณตีสามห้าสิบหกนาทีนะคะ
มันมีเมียนเซน
ก็เข้าสามห้าห้าสามเต็มๆนะคะท่านผู้ชม
เมียนจิตดวงวิญญาณเคยปฏิบัติในอดีตชาติ ดวงจิตวิญญาณที่อยู่ในเมืองคำพระกองให้ชักก็ไม้ก็โทเนี่ยนะ
ค่ะงวดนี้ก็ฝันนิมิตเห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะช่วยตี
อืม เมื่อเราเนี่ย
ช่วยแปลตัวเลขของอาจารย์ด้วยนะคะ
ได้เข้าถึง ในการปฏิบัติอะไรบ้างแล้ว
ค่ะท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็
ดวงจิตญาณเนี่ยก็เขาขยับขึ้นมา
กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ
สร้างบารมีด้วยก็คือ
โชคดีรวยๆกันทุกคนจ้า
วิญญาณ